รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่ารู้ตัวผู้ต้องสงสัยคดีเด็กชายอายุเจ็ดขวบชาวอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเสียชีวิตแล้วนะครับโดยเตรียมที่จะออกหมายจับในเร็วๆนี้ครับ พลตำรวจเอกสุชาติ ธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่บ้านใหม่มหาวันหมู่ที่สิบสองตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเพื่อตรวจสอบจุดเกิดเหตุกรณีการเสียชีวิตของเด็กชายธนโชติแปงเรือนหรือว่าน้องบ๊อบบี้อายุเจ็ดขวบเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาและยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้นะครับโดยเข้าตรวจสอบจุดที่พบศพเพื่อหาวัตถุพยานเพิ่มเติมและประเมินเหตุแรงจูงใจในการก่อเหตุ ก่อนจะรับฟังความคืบหน้าในทางคดีซึ่งตำรวจเชิญ พยานซึ่งเป็นญาตินะครับและคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอีกสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสุชาติเปิดเผยว่าเบื้องต้นทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วว่าเป็นใครและมีหลักฐานมากพอที่สามารถออกหมายจับได้ภายในสัปดาห์นี้และย้ำว่าตำรวจจะดำเนินการจับตัวโดยเร็วซึ่งจากพยานหลักฐานนะครับยังพบว่าผู้ก่อเหตุมีคนเดียวเนื่องจากไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่ามีบุคคลอื่นร่วมด้วย ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากตับแตกจากการถูกของแข็งและคาดว่าคนร้ายหลบหนีไปตั้งแต่วันเกิดเหตุครับ